ก็ได้พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่ปราสาทหินพนมรุ้งนั่นเองนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งเก่าแก่มานับพันปีนะครับ สร้างขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าสร้างขึ้นในยุคไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะบรรยายให้ฟังนะครับ ปราสาทหินสร้างจากหินทรายนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นปราสาทหินแล้วก็เป็นที่ไปที่มานะครับของทับหลังนารายณ์ประทมสินที่ดังก้องโลกไปนะครับ ที่ไปอยู่ที่อเมริกาแล้วก็อเมริกา ส่งกลับประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทับหลังนารายณ์ประถมศิลป์แล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่ในปราสาทหินพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ ปราสาทหินที่ มีต้นกำเนิดมายาวนานนะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ แล้วก็เป็นโบราณวัตถุนะครับขึ้นถึง กรมศิลปากรแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าแต่ละที่นะครับ แต่ละห้องแต่ละโถง แต่ละซุ้มนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามเราไปดูที่หน้าปราสาทหินพนมรุ้งแล้วครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปราสาททั้งหมด 4 ทิศนะครับ มีทั้งหมด 4 ซุ้มนะครับ ซุ้มแต่ละซุ้มก็จะมี การประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีกรรม ทางศาสนาความเชื่อใน ให้ดูก่อนนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ครับเข้ามานะครับก็จะเป็น ซุ้มทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกนี้ก็จะมีประตูนะครับ ประตูนี้ก็จะเป็นลายบัวนะครับ สร้างจากหินทรายทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการสร้างของคนในยุคนั้น ก็ การสร้างแต่ละอย่างเนี่ยก็ ดูโบราณมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทวารประตูนะครับ ทวารประตูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ นี่ทวารประตูนะครับ ทวารประตูนะครับ ก็จะมีอยู่ทุกเสานะครับ ทุกซุ้มเลยนะครับ แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาพามาดูทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของจริงนะครับ ที่ หลายๆคนนะฮะอยากรู้ว่าทับหลังนารายณ์จริงๆเป็นยังไงที่ปราสาทหินพนมรุ้งที่นี่นะครับ องค์นี้นะครับนี่ นะครับ